สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับเครื่องซักผ้าผู้ใดที่บ่หมุนนะครับจะพึ่งส่งซ่อมครับพี่น้องครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับว่าจะแก้ไขแบบไหนนะครับครับ อาการนะครับ ปลั๊กเสียบนะครับแต่เครื่องซักผ้าบ่หมุนพี่น้องนี่ครับเปิดไปก็เงียบนะครับแต่ว่าเครื่องปั่นนี่หมุน เครื่องปั่นแห้งหมุนครับ แต่เครื่องซัก เงียบครับพี่น้องครับ บ่ต้องส่งซ่อมให้เสียเงิน เป็นห้าหกร้อยเป็นพันนะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับมีคำตอบซ่อมบ่ถึงสองร้อยบาทสามารถใช้งานได้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเลยครับว่าวิธีการหรือว่าขั้นตอนการซ่อมเป็นแบบใดนะครับ เริ่มแรกนะครับพี่น้องครับเราทำการแกะฝาตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะเบิ่ง ลานนาฬิกานะครับของเครื่องซักผ้าครับพี่น้อง มาขึ้นเลยครับ นี่ครับ ลานนาฬิกามันจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ จะมีปัญหาครับพี่น้องครับที่เฮ็ดให้เราเปิดเครื่องซักผ้าแล้วบ่มันบ่ติดนะครับ ให้เราทำการถอดออกมาเลยนะครับพี่น้อง นะครับ หมุนเลยครับมีน็อตแค่สองตัวครับ การถอดน็อตออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ลานนาฬิกานะครับมันอาจจะเสียนะครับ มันเป็นลานเป็นสวิตช์ไฟตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ แกะมาเลยนะครับ
พ่อแกจังไหน พ่อคิดเงินตัว
ครับ นี่ครับแกะมาเลยครับพี่น้องครับนี่ครับคือเป็น ตัวนี้นะครับ ที่ เราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับใส่งบบ่ถึงสองร้อยครับพี่น้องครับว่าตัวนี้ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับสั่งเอาใน TikTok หรือ Lazada ครับพี่น้องนี่ครับ บ่แพงนะครับถ้าเฮาส่งซ่อมยังยังต่ำๆก็ ห้าร้อย แปดร้อยครับ ทำการแกะเลยนะครับ หรือว่าทำการเปลี่ยนสายไหมครับพี่น้องนี่ครับนี่ทำการเปลี่ยนสายมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวไม้นะครับที่เราซื้อมานะครับเราทำการตัดแล้วก็ต่อนะครับ ตัดออกเลยครับ หลังจากที่เราทำการตัดต่อสายเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเราจะมาทำการต่อนะครับต่อกับตรงต่อมันถึกสีครับพี่น้องครับสีดำคู่ก็ดำเหลืองคู่ก็เหลืองนะครับ เราจะเริ่มต่อสายกันเลยนะครับ พันแน่นๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่เทปพันสายไฟนะครับ ลูกอะ มาเบิ่งน้ำนะครับ นี่ครับ ทำการพันเลยนะครับ แดงคู่กับแดงครับ เหลืองก็ต้องคู่กับเหลืองครับพี่น้อง ทำการพันเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเราจะทำการพันร่วมอีกครั้งนึงนะครับเพื่อในการเก็บนะครับ นี่ครับ พันหมดที่ห้องตอนนะครับร่วมกันแค่นึงนะครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับขั้นตอนไปนะครับเราจะต้องการเก็บสายแล้วกับประกอบเขานะครับเดี๋ยวจะมาลองมองว่ามันจะติดบอลนะครับ เก็บสายเลยนะครับ ทำการซุบเขาเลยนะครับ ครับ ก็ขันน็อตใส่ครับพี่น้อง ขันไปเลยครับมีแค่น็อตสองตัวครับ เรียบร้อยนะครับก็ทำการเก็บสายไฟมันเรียบร้อยนะครับ สายไฟนี่คือเขาจงไว้เงานิดนึงนะครับเพื่อ เพื่อต่อรอบหนาห้ามเปลี่ยนปัญหาอีกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบแล้วก็เปิดเบิ้งครับพี่น้อง
พ่อ
นี่ครับ
พ่อใช้ใช้ที่มูจิอะไร
นี่ครับเราต้องการประกอบแล้วนะครับพี่น้องครับเราก็จะมาซุบตัวนี้ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น หม่องปรับความแรงนะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลาซักนะครับ ทำการ พอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับว่ามันจะติดบอลนะครับตัวนี้คือนะครับ ผมใส่งบประมาณสองแค่แค่ร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับเพราะว่าผมสั่งเอาใน TikTok นะครับถ้าเขาไปส่งซ่อมอยู่สร้างนะยังต่ำกว่าห้าร้อยนะครับ นี่ครับผมเสียบปลั๊กไว้ครับผมจะเปิดเบิ่งนะครับ ติดแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ ติดแล้วนะครับพี่น้อง ติดนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับง่ายๆครับใส่งบประมาณเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเราก็สามารถสอบเครื่องซักผ้าใส่ได้เองนะครับ จะได้พี่น้องก็ลองเอาไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนลองสอมเบิ่งนะครับมื้อนี้กันไดกะ กดติดตามบ่ตอนกะสวัสดีครับ